อันนี้ปกติถ้าเกิดไฟท้ายเดิมคือจะเป็นลูกศรซ้ายขวาถูกไหมพี่ใช่ไหม
ใช่จะมีไฟเป็นลูกศรใช่
อ่าอันนี้เรา
ต้องยอมรับว่าอันเนี้ยจริงๆก็คือตอนแรกเราไม่อยากได้รถรุ่นนี้เพราะไฟท้ายเลย
อ่าใช่หลายๆคนก็น่าจะพูดถึงเรื่องไฟหลังนะพี่เนาะ
อ่าใช่ ใช่จะติดเรื่องดีไซน์เรื่องไฟหลังหน่อยแต่จริงมันเป็นรูปธงอังกฤษนะครับ
อ่าครับผม อ่าครับผม
อ่า แต่สำหรับบ้านเรามันก็อาจจะเหมือนรถไอ้นี่ไปหน่อยเราก็เลยจับแก้ใหม่
อ่าครับ ครับ
จับปิดให้มันเป็นเส้นตรงไปเลย
ครับ และอย่างอันนี้ด้านด้านหลังทำยังไงมั่งเนี่ยพี่เนให้ไอตัวลูกศรมันหายไปไหนพี่
ใช้การ wrap หมดเลยครับ wrap ด้วยสติกเกอร์ถ้าเราจะทำกลับเดิมเราแค่ลอกออกได้เลย
ครับ อ๋อ
เรา wrap สติกเกอร์เป็นดำทึบเข้าไปแล้วก็ใช้พวกโคมดำทับอีกชั้นหนึ่งแค่นี้ก็เนียนแล้วครับ
อ่าครับ ครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราพาไปรีวิวเจ้า MG Cyberster นะเพื่อนนะ บอกเลยว่าคันนี้ไม่เดิมนะเพื่อนนะน่าจะคันแรกในไทยเลยที่จับมาแต่งนะเพื่อนนะไม่ว่าจะเป็นลิ้นหน้าเปลี่ยนล้อแล้วก็จะมีตัวอ่าตุดเป็ดที่ใส่มาเพิ่มนะนี่ ปกติในไทยนะตอนนี้คือของแต่งหายากมาก เนี่ยให้ดูเห็นไหมแล้วทุกคนเห็นอะไรปะสังเกตที่ไฟหลังครับ ซึ่งปกติถ้าเกิด Cyberster เขาจะเป็นไฟหลังที่มีลูกศรใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือลูกศรหายไปแล้วนะเป็นไง แปลกตามากผมว่าดูดีกว่าเดิมเยอะมากเลยเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปถามเจ้าของเนาะว่าไฟหลังแบบเนี้ยสวยๆแบบเนี้ยทางเจ้าของรถเขาทำอะไรไปบ้างนะเพื่อนนะนี่เดี๋ยวไปดูว่าของแต่งคันนี้มีอะไรบ้างนะเพื่อนนะคลิปนี้จัดให้แล้วกับเจ้า MG Cyberster นะครับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับผมไป ไปครับทุกคนไปรับชม MG Cyberster กันเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมให้ทางเจ้าของแนะนำคันนี้นิดนึงพี่เนครับคันนี้ทำไมถึงเลือกซื้อ MG Cyberster พี่
อ๋อชอบรถไฟฟ้าครับ
อ่าครับ
หลังจากมาเล่นนี่รถไฟฟ้านี่ตอบโจทย์การใช้งานมากกว่า
อ่าครับ
ทั้งประหยัดและแรงด้วย
ครับก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรีวิวรถพี่เนคือจะเป็น เอ็ม อาร์ เอส ถูกไหมพี่อ่า
อ่า Toyota เอ็ม ไอ เอสครับตัว body
อ่าครับผมผมถามนิดนึงจากรถน้ำมันเป็นรถไฟฟ้า feeling ต่างกันไหมพี่
โอ้โหอย่างกับคนละคันเลยครับ
อ่าครับผม สวยมากเลยนะ
รถไฟฟ้านี่อัตราเร่งนี่สูงมาก
อ่าครับผมทำไมถึงเลือกซื้อสีเหลืองอะพี่
เอานั้นไปดูที่โชว์รูมครับ
อ่าครับ
ไปดูเทียบกันสามสีเลยสีเหลืองเนี่ยเป็นรถที่ดูใหญ่ที่สุด
ครับ ครับ
สำหรับสีแดงกับสีบอลเนี่ยสีบอลก็สวยนะครับสีบอลจะคล้ายๆพวก
ครับ
Aston Martin
อ่าครับผม
อ่าแต่สีเหลืองเนี่ยจะสวยสุดตอนนี้สีเหลืองจะขาดตลาด
อ๋อขายดีสุด
อ่าหายากที่สุดแล้ว
อ่าครับผม
ครับ
แต่ละสีคือไม่ต้องเสียเงินเพิ่มถูกไหมพี่เน
ราคาเท่ากันหมดครับ
ราคาเท่ากันหมดสองสี่เก้าเนาะ
ใช่ครับสองสี่เก้า
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดคนที่จองมาก่อนหน้านี้ก็จะมีส่วนลดหนึ่งแสนถูกไหมพี่
ใช่ครับ
โอเคครับผมและคันนี้คือไม่เดิมนะพี่เนเนาะ
ไม่เดิมครับนี่จับตกแต่งไปนิดหน่อยครับ
ไม่เดิม โอเคครับผมและที่สำคัญคือไฟท้ายมีการปรับลุคด้วยถูกไหมพี่
อ่าใช่เพราะต้องบอกตามตรงว่า
บอกเลยว่า ไม่เหมือนใครแน่นอน
ใช่ตั้งแต่เดี๋ยวเราไปดูไฟท้ายก็ได้
ได้พี่เดี๋ยวผมดูด้านหน้าก่อนอ่ะผมให้ดูด้านหน้าก่อนนะเพื่อนนะ MG Cyberster เนี่ยกันชนหน้าเดิมเนาะพี่เนเนาะ
กันชนเดิมครับเสริมลิ้นล่าง
อ่าอันนี้มีใส่ลิ้นหน้า
ลิ้นคาร์บอนล่าง
ครับผมปกติตอนนี้ในกลุ่มหรือว่าในไทยมีใครแต่งกันยังพี่
ไม่มีครับมีมีผมคันเดียวที่มีลิ้นตัวนี้เพราะเป็นงาน custom สั่งทำขึ้นมา
ไม่มีใช่ไหม อ๋อ อันนี้คืองานปั้นเลยเหรอพี่
งานปั้นเลยครับ
โอเคเอาทุกคนเรามาดูลิ้นหน้าเนี่ยเป็นลิ้นคาร์บอนถูกไหมพี่เน
ใช่ครับ
นี่เป็นลิ้นคาร์บอนนั้นเพื่อน คันแรกในไทยเลยนะ นี่ ตอนนี้ก็น่าจะขับกันเดิมๆอยู่ถูกไหมพี่
ส่วนใหญ่เป็นเดิมหมดเลยครับอย่างมากก็มีแค่เปลี่ยนแม็ก
อ่าครับผม อ๋อส่วนมากมีเปลี่ยนแม็กโอเคแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีเซ็นเซอร์สี่จุดนะพี่เนเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็จะมีกล้องรอบคันนั้นเพื่อนนะประมาณนี้อ่ะผมไปดูไฟหน้าเนี่ย
ใช่ครับ
ไฟหน้า เป็นไงหล่อไหมเพื่อนล้อหล่อเนาะ สวยมาก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างด้านข้างคันนี้พี่เนก็มีเปลี่ยนล้อด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับนี่เป็นล้อใหม่
อ่าครับ
เป็นล้อ G-Force ครับ
ครับขนาดขอบ
จี เอฟ เก้าสิบเอ้ยจี
ยี่สิบนิ้วเนาะ
เอฟ ศูนย์เก้าใช่ยี่สิบนิ้ว
ขอบยี่สิบอ่าอันนี้สเปคเดิมล้อตัวก่อนหน้านี้เลยถูกไหมพี่
ใช่ตอนที่จะหาแม็กนี่คือเราตั้งโจทย์ไว้ว่าต้องใช้ยางเดิมเพราะว่ายางรถอ่ะมันให้เป็นเอ่อ
อ่าครับ
ยางดีอยู่แล้วนะครับเป็น
ครับเป็นพี ศูนย์ นั้นเพื่อนนะอ่าครับ
ซีโร่ใช่ใช่
อันนี้คือให้ยางดีมาเลยอ่ะ อันนี้ก็คือเป็นสเปคเดิมเลยถูกป่ะพี่
ใช่เราเลยหาล้อแม็ก
ครับ
ฟอร์สที่มันเป็นสเปคเดิมใส่ยางเดิมไม่ต้องเสริม spacer เพื่อให้การขับขี่เนี่ยมันเหมือนเดิมที่สุด
อ๋อ โอเคครับผมเนี่ยยางเขาก็จะเป็นสอง สี่ ห้า สี่สิบ ยี่สิบนั้นเพื่อนนะอันนี้เป็นเบรกเดิม เอ็ม จี เลยถูกป่ะพี่
เบรกเดิมเลยครับให้ตัว เอ็ม จี Mambo มาเลยครับ
อ๋อนี่คือเขาให้ Brembo มาเลยนะเพื่อน แต่ว่าก็จะสกรีนคำว่า เอ็ม จี นะแล้วก็จะมีโลโก้ Brembo เข้าไปด้วยนะครับประมาณนี้แล้วอย่างอ่าเรื่องช่วงล่างคันนี้พี่พี่เน มีทำอะไรไหม
ช่วงล่างยังไม่ได้ทำครับ
ครับผม
เพราะว่าโจทย์ผมคืออยากได้รถที่ขับสบาย
อ่าครับพี่
อ่าถ้าเราเน้นขับสบายเนี่ยช่วงล่างเดิมเนี่ยมันโอเคอยู่แล้ว
ครับผม
แต่ถ้าเราอยากซิ่งซิ่งหน่อยแบบมีจังหวะโยนจังหวะมุดหน่อยเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนโช้คจะจบกว่า
ครับ อืมครับผมครับผม
อ่าครับ
คันนี้ก็ถ้าเกิดขับใช้งานทุกวันก็จะเน้นนุ่มๆถูกไหมพี่
นุ่มๆเน้นขับสบายครับ
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ซื้อมากะซิ่งกะมุดเลยก็แนะนำไปเปลี่ยนโช้คดีกว่า
ใช่ครับ
โอเคครับผมประมาณนี้อ่ะ อันนี้จะเป็นการเปิดประตูเขานะเพื่อนนะก็อารมณ์เหมือนแมคลาเรนเลยก็คือประตูก็จะเป็นไฟฟ้าถูกป่ะพี่เน
อ่าใช่ครับประตูเป็นไฟฟ้าหมดเลยครับ
อ๋อเปิดปิดผ่านรีโมทได้เลยโอ้โหล้ำจัดเพื่อนดูดิ ดูดิ
อ่า เป็น soft close อะไรนั่นสนิทหมด
สวยมากแล้วก็ด้านข้างอ่ะหลายๆคนที่สงสัยเนาะว่าเอ้ยถ้าเกิดมีคนไปยืนข้างๆอ่ะมันจะเปิดประตูได้ป่ะพี่เน
อ๋อไม่ได้ครับมันจะมีเซ็นเซอร์กันบนกันล่างหมดมันจะกันชนเวลาจอดห้างจอดอะไรเงี้ยเข้าได้หมดเลยครับไม่มีปัญหา
ครับ ครับ อ๋อก็คือเขาจะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้ ถ้าเกิดมีสิ่งกีดขวางตรงเนี้ยก็ไม่สามารถเปิดประตูได้อ่ะ
ใช่ กันข้าง ใช่ครับ
เปิดให้ดูเนี่ย อ่าก็จะติด
อ่าจะหยุด ถ้ามีรถอยู่ก็จะหยุดแค่นี้ครับ
อ่าครับผมอ๋อแต่ว่าถ้าเกิดข้างบนมีอะไรที่มันสูงกว่าก็คือก็ไม่สามารถเปิดประตูได้
จะหยุดเหมือนกันใช่ครับมันจะไม่ชนครับยังไงก็ไม่ชน
อ๋อโอเคอันนี้คือจะเป็นตัวเปิดประตูเขานะนี่ตรงนี้ปุ๊บ
ตัวเซ็นเซอร์ข้างบน
อ่านี่แบบนี้เลยโอ้โหดีมากเลยทุกคนเนาะ ชอบมากเลย เออ เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดประตูให้นะให้ดูนะ ปึ๊บ
อ๋อนิดนึงประตูเราตั้งองศาการเปิดจากในตัวรถได้นะครับว่าอยากให้เปิดกว้างเท่าไหร่
อ่าครับพี่ ครับ
อันนี้ผมตั้งอยู่ประมาณ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์
มันเปิดได้สูงกว่านี้อีกเหรอพี่
ยังได้สูงกว่านี้อีกจริงๆแต่ว่าถ้าในประเทศเราเวลาเปิดเนี่ยอาจจะติดห้าง
โห เออใช่ใช่ใช่
เราก็ตั้งให้มันเตี้ยลงมาได้
โหนี่ก็ถือว่าสูงนะเดี๋ยวผมดูด้านข้างหน่อยพี่ ทุกคนลองดูด้านข้างนะ โอ้โหนี่ก็ถือว่าสูงแล้วเนี่ย โอ้โหอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างด้านหลังดีกว่า อย่างด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นอ่าหนึ่งร้อยปีถูกไหมพี่
ใช่ครับ เป็นรุ่นครบรอบหนึ่งร้อยปี เอ็มจีครับผม
อ่าครับ ก็คือเขาเลยผลิตคันนี้ขึ้นมา
ใช่ครับ
อ่าตรงนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตเดิมแล้วพี่เนาะ
สเกิร์ตเดิมมากับรถเลยครับ
สเกิร์ตเดิมโอเคอันนี้ก็จะเป็นล้อด้านหลังนั่นเพื่อนนะ
ใช่
G-Force แล้วก็ตัวเบรกด้านหลังพี่เนใส่แผ่นปิดเบรกถูกไหมพี่
อ่าใช่ของเดิมมันมาแค่ล้นตรงนี้ครับเราเลยทำแผ่นปิดให้มันสวยงามขึ้นให้ดูเป็นเบรกเต็มมากขึ้น
อ่า ครับ ครับก็คือถ้าเกิดเบรกเดิมด้านหลังอ่ะเขาจะเป็นดิสเบรกนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อ่าอันนี้เราก็ใส่แผ่นปิดไปแล้วก็เป็นโลโก้ Brembo
ใช่ครับ
ประมาณนี้อ่ะ
คู่กับข้างหน้าเลย
โอเคเดี๋ยวเรามาดู
แล้วแล้วก็ตรงนี้อีกนิดนึง ตรงนี้หลายคนไม่รู้นะครับ บางทีบางคนกลัวว่าประตูไฟฟ้าเนี่ย เปิดแล้วมันจะมีปัญหาเวลารถชนเปิดไม่ได้ใช่ไหมครับ
อ่าอ่าพี่
มันจะมี emergency เปิดประตูอยู่ตรงนี้
อ๋อตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้เพื่อนๆนี่ข้างในนี้
ใช่เปิดออกมันจะมีสลักดึงเปิดประตูได้เพื่อด้วยแมนนวลได้ครับ
อ๋อโอเคหลายๆคนอาจจะกลัวเนาะประตูไฟฟ้าเวลามันมีปัญหาใช่ไหมโอเค
ใช่เผื่อรถไฟฟ้ามีปัญหาเปิดประตูไม่ได้
อ่ะทุกคนเรามาดูอย่างด้านท้ายนี่ผมไปดูด้านหลังก่อน
อ่าไฟด้านท้ายนี่แก้เยอะเลย
นี่ด้านหลัง อันนี้ปกติถ้าเกิดไฟท้ายเดิมคือจะเป็นลูกศรซ้ายขวาถูกไหมพี่ใช่ไหม
ใช่จะมีไฟเป็นลูกศร ใช่
อ่าอันนี้เรา
ต้องยอมรับว่าอันเนี้ยจริงๆก็คือ ตอนแรกเราไม่อยากได้รถรุ่นนี้เพราะไฟท้ายเลย
อ่าใช่หลายๆคนก็น่าจะพูดถึงเรื่องไฟหลังนะพี่เนาะ
อ่าใช่ ใช่จะติดเรื่องดีไซน์เรื่องไฟหลังหน่อยแต่จริงมันเป็นรูปธงอังกฤษนะครับ
อ่าครับผม อ่าครับผม
อ่า แต่สำหรับบ้านเรามันก็อาจจะเหมือนรถไอ้นี่ไปหน่อย
อ่าครับ
เราก็เลยจับแก้ใหม่
ครับ
จับปิดให้มันเป็นเส้นตรงไปเลย
ครับ และอย่างอันนี้ด้านด้านหลังทำยังไงมั่งเนี่ยพี่เนให้ไอตัวลูกศรมันหายไปไหนพี่
ใช้การ wrap หมดเลยครับ wrap ด้วยสติกเกอร์
ครับ
ถ้าเราจะทำกลับเดิมเราแค่ลอกออกได้เลย
อ๋อ
ใช่ เรา wrap สติกเกอร์เป็นดำทึบเข้าไปแล้วก็ใช้พวกโคมดำทับอีกชั้นหนึ่งแค่นี้ก็เนียนแล้วครับ
อ่าครับ ครับ เออมันดูแบบไอตัวลูกศรหายไปเลยนะทุกคนนะ
ใช่แค่นี้ feeling ท้ายรถเปลี่ยนไปเยอะเลย
อ๋อตอนแรกผมเข้าใจว่าพี่เนคือถอดไฟหลังออกไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือใช้วิธีการ wrap เอาเนาะ
ใช่ครับแค่
โอเค
wrap ก็จบแล้วครับ
อ่ะทุกคนผมให้ดูใกล้ๆนะเอเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ติดตรงนี้ก็จะเป็นไฟเนาะพี่เนาะปกติเป็นไฟลูกศรแต่ว่านี่คือ
ใช่ครับ
wrap ทับเข้าไปถูกป่ะพี่เน
ใช่ครับ
อ่าสำหรับใครที่
wrap ปิดครับ ไม่ให้ไฟมันออก
อ่าสำหรับใครอยากทำตามก็ไป wrap ได้นั้นเพื่อนนะแล้วก็ตรงนี้พี่เนจะคาดสติกเกอร์ด้วยถูกป่ะพี่
ใช่ครับ
ปกติ
เพื่อให้ไฟมันดูยาวเป็นแนวแนวเดียวกัน
อ๋อปกติเขาจะเป็นสีเหลืองถูกไหม
ใช่ครับ
โอเค diffuser เดิมแล้วพี่เนาะ
นี่ diffuser เดิม
diffuser เดิม
นี่ของรถเลย
โอเคก็จะมีเซ็นเซอร์สี่แล้วก็กล้องหลังอีกนะเพื่อนๆนะแล้วก็ที่เพิ่มมาก็คือจะมีตัวนี่ถูกพี่เน
ใช่ อันนี้ตัววิงเอ่อตุดเป็ดครับ
อ่าครับผม
สั่งทำขึ้นมาเหมือนกันครับ
โอเคในไทยก็ยังไม่มีใครใส่ถูกพี่เนาะ
ใช่จริงๆก็เอาดีไซน์มาจากตัวของเอ่อ บี เอ็ม
อ่าอ่าอ๋อใช่ใช่ใช่ทรงใกล้เคียงกันเลย
ใช่ใช่ครับ
โอเคครับผมนี่นะเพื่อนด้านหลังแล้วก็จะมีตรงนี้อีกถูกไหมพี่เนที่พี่เนทำสีสีดำ
อ่าใช่ จริงๆตรงเนี้ยตัวนอกอ่ะมันจะมาเป็นสีดำเลย
อ่าครับพี่
มันจะดำกลืนแบบนี้เลยแต่ว่าของไทยเข้ามาตรงนี้เขาทำเป็นสีเหลือง
ครับ อ่า
ทำให้รถมันดูอ้วนไปหน่อย เราเลยแรปตรงนี้ใหม่ให้เป็นดำเหมือนตัวนอก
อ่าอ่า อ๋อข้างบนก็คือดำไปเลย
ใช่ครับ
อ๋อตรงนี้เดิมเดิมอยู่นะเพื่อนนะแล้วก็แรปตรงนี้เข้าไปเป็นสีดำให้มันเข้ากันนะโอเคเพราะว่าถ้าเกิดเดิมก็จะเป็นสีสีเหลืองนะพี่เนาะ
ตรงนี้เดิมหมด สีเหลืองสีเดียวกับตัวรถ
สีเหลืองโอเคอ่ะเดี๋ยวผมดูฝั่งคนขับนิดนึงนะเพื่อนนะ
ใช่ใช่
โอ้แต่ชอบการเปิดประตูมากเลย ภายในคือถ้าเกิดอ่าเป็นรถสีเหลืองภายในจะได้เป็นแดงถูกไหมพี่เน
ใช่ครับแดงดำครับ
แดงดำโอเคทุกคนผมให้ดูพวงมาลัย สวยมากดูดิตรงนี้ก็จะมีปุ่ม super sport โอเคแล้วโหมดการขับขี่มันมีกี่โหมดเนี่ยพี่เน
มี comfort ครับมีสปอร์ตนะครับแล้วก็มี
อ่าครับ ครับ
custom ให้ด้วย
อ่า
custom คือเราสามารถปรับแต่งเองได้ว่าอยากได้อัตราเร่งเท่าไหร่พวงมาลัยแบบไหนอ่า
ครับผม ครับผม
ถ้าที่เราชอบตัวเอง
อ่าครับ
แล้วก็โหมดที่สี่โหมดลับก็คือโหมด super sport
อ่าฮะ
ตัวนี้กดแล้วจะเหมือน boost ครับผมกดแล้วมันก็จะกระชากรถออกไปอีก
อ่า อ๋อโอเคโอเคอารมณ์เหมือนปอร์เช่เนาะที่กด
ใช่
ที่กดปุ๊บแล้วเหมือนมันจะเพิ่มแรงม้าทั้งหมดมาเลยถูกไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ครับมันจะใช้แรงม้าทั้งหมดแรงไฟฟ้าทั้งหมดที่มีเลยครับ
อ่าใช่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 เหมือนปอร์เช่นะทุกคนนะเออเฮ้ยชอบมากปุ่มนี้ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดใช่ไหม
อ่าฝั่งนี้ไหมครับฝั่งนี้จะเป็น cruise control
อ๋อ cruise control
อ่าปรับช่วยขับอัตโนมัติตัวนี้ดีเลยครับช่วยเวลาเอ่อเลี้ยงคันเร่ง
อ๋อ อ่าครับพี่
อ่าแล้วก็เลี้ยวให้ด้วย
อืมมีเลี้ยวให้ด้วยด้วย
มีเลี้ยวให้ด้วยครับ
โอเคครับผมทุกคนลองสังเกตนะภายในเอาจริงอารมณ์คล้ายๆโคเวตนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ฝั่งคอนโซลนะ
มีการกั้นคอนโซลกั้นระหว่างผู้โดยสารกับคนขี่
อ่าใช่ใช่ อ่าครับผม
แล้วก็จอทุกอย่างหันเข้าหาคนนั่งคนขับหมด
ครับ ครับ นี่ทุกคนให้ดูจอจอเป็นจอยาวนะแต่ว่าเขาแบ่งนะทั้งหมดสามจอนะเพื่อนนะ แล้วก็ฝั่งตรงคอนโซลกลางก็จะเป็นเหมือนลายคาร์บอนนะแต่ว่าเป็นคล้ายๆลายฟอร์สเนาะตรงนี้ อันนี้ก็จะ
แล้วจอเป็น touch screen หมดด้วยนะครับ
อ่าครับนี่ แอร์อะไรทุกอย่างก็เป็น touch screen หมดเลยนะปุ่ม ตรงที่เป็นเกียร์นะถอยหลังเกียร์ N เกียร์ D อะไรตรงนี้ก็ feel เหมือนแลมโบเลยเพื่อนเนาะ ดูดิสวยๆแล้วก็ให้ดูเบาะเนี่ยเบาะไฟฟ้าด้วยถูกป่ะพี่เน
เบาะไฟฟ้าครับ
เบาะไฟฟ้าเบาะจะเป็นผ้าคันดาร่าตรงนี้นะเพื่อนอันนี้ก็จะเป็นเป็นหนังเนาะประมาณนี้ ภายในมีทำอะไรอีกไหมพี่เน
ภายในมีแค่พรมครับพรมมันรุ่นนี้ก็ยังไม่มีพรมตรงรุ่นอยู่ดีเราก็เลยสั่งตัดพรมขึ้นมาใหม่
มีแค่ผม อ่าครับพี่ อ่าครับผม
ให้มันมีตรงรุ่นมีช่องเก็บของเพิ่มขึ้นมีการตัดสีนิดหน่อย
ครับ โอเคครับผมและอย่างคันนี้เดี๋ยวผมคุยเรื่องตัวรถเดือคันนี้อ่าเขาวิ่งกี่โลอะพี่
ตัวนี้วิ่งได้ห้าร้อยยี่สิบโลครับ
ห้าร้อยยี่สิบ
โดยเฉลี่ยนะครับ
อ่าครับผมกี่แรงม้านะพี่เนคันนี้
ตัวนี้ห้าร้อยสี่สิบแรงม้าครับ
ห้าร้อยสี่สิบนั้นเพื่อนโอ้โหก็ถือว่าแรงแล้วนะรถไซส์นี้นะ
ใช่แต่ว่าเจ็ดร้อยแรงบิด
อ่าครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นห้าร้อยสี่สิบของแรงม้าของรถไฟฟ้าเนี่ยกับแรงแรงบิดมันค่อนข้างเยอะ
อ่าครับผม
เวลาเหยียบออกตัวเนี่ยมันค่อนข้างค่อนข้างจะกระชากเลย
ครับแล้วขับยากไหมพี่
จริงๆขับง่ายนะสำหรับผมขับ daily use ได้ขับสบายได้เพราะว่ามันมีโหมดให้ปรับโหมด comfort เนี่ยมันจะใช้แค่สองเอ่อมอเตอร์เดี่ยว
ขับง่ายใช่ไหม อ่าครับ ครับผม
อ่าก็จะขับเหมือนรถธรรมดาทั่วไปแต่ถ้าเราอยากซิ่งเราก็ใช้สองมอเตอร์
ครับ อืมครับผมคันนี้ขับสี่หรือขับขับสองอะพี่
เอ่อถ้า comfort คือขับสองคือขับหลังอย่างเดียวแต่ถ้าเราปรับเป็นโหมด
อ่า
super sport เนี่ยมันจะขับสี่หน้าหลังเลยครับ
ครับ โอ้โห
เพราะฉะนั้นเวลาปรับโหมดเนี่ยรถมันจะเปลี่ยนเป็นคนละคันเลย
อ่าครับพี่ครับพี่โหแต่สวยมากเลยนะเพื่อนถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่อ่ะสนใจ Cyberster แบบเนี้ยถ้าเกิดไปจองรอรถนานไหมเนี่ยพี่เน
ตอนนี้ได้เลยครับ
ได้เลยใช่ไหม
ตอนนี้จองรถเราได้รถเลยครับ
อ่าครับ
แต่ยกเว้นสีเหลืองนะ
อ่าอ๋อสีเหลืองคือไม่มีแล้วนะตอนนี้แต่ว่าน่าจะปีหน้าเดี๋ยวจะมีสีใหม่เพิ่มเข้ามาอีกตัวพี่
สีเหลืองต้องรอ ใช่ เขาอาธันวาครับ
อ๋อธันวา
ธันวาสีใหม่เข้ามาแล้วก็สีเหลืองมาเติมสต็อก
โอเคนี่นั้นเพื่อนเป็นไงคลิปนี้พามารีวิว MG Cyberster นะครับโอ้โหเป็นไง สวยมากเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปลองขับกันนิดนึงเพื่อนมาดูซิว่า feeling MG Cyberster จะประมาณไหนเพื่อนอ่ะเดี๋ยวไปรับชมกันต่อบนรถเลยครับผมไป
One hour later.
ประตูหลังคาเปิดประทุนแล้วก็ตำแหน่งเกียร์อยู่ตรงนี้
ครับ อ่าครับ
ส่วนจอ control กลางเนี่ยก็จะควบคุมเรื่องแอร์เป็นหลัก
ครับ
นะครับแล้วก็สามารถตั้งค่าต่างๆของรถเนี่ยจะอยู่จอนี้หมดเลย
ครับ
ตั้งแต่การควบคุมรถ ตำแหน่งที่นั่งปรับได้ด้วยนะครับแล้วก็มีไฟไฟหน้าไฟหลังมีการให้ปรับหลายอย่างมากเลย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ระบบขับขี่อัจฉริยะนี่คือการควบคุมเลน
ครับ
การควบคุมระยะจากคันหน้าคันหลังนะครับไฟ ambient cluster ก็คือแต่งพวกนี้
อ๋อเอ้ยมันมีไฟ ambient light ด้วยเหรอพี่
มีครับจริงๆมันยังมีไฟ ambient light อยู่แต่ว่ากลางวันอาจจะไม่เห็นแค่ขาเนี่ยจะเห็นแดงๆอยู่
อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อมันจะเป็นไฟส่องใต้พื้นอะไรอย่างเงี้ยพี่
ใช่เนี่ยเราปรับสีได้ Welcome Light อ่าตั้งอะไรได้หลายอย่าง
ครับ อ๋อโอเค อ่าครับผม
cluster หน้าจอตรงนี้นะมันปรับได้สองแบบ
อ๋อสามารถเปลี่ยนหน้าจอได้
จะเป็นแบบนี้ก็ได้
อ่าครับ
อ่าหรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้
อ๋อหน้าจอกลางสามารถปรับได้
ใช่อันนี้เราจะชอบแล้วก็ปรับว่าเราต้องการโชว์อะไรอยู่หน้าจอตรงกลางบ้าง
โอเค อ๋อเฮ้ยมีโชว์แบบพกลมยางด้วยนะทุกคนนะ
ใช่ครับ
เออเฟี้ยวมากเลยทุกคน
ใช่ปกติก็ใช้ปรับใช้แค่ลมยางพวกนี้เพราะบางทีต้องดูลมยางอยู่ตลอด
อ่าครับ อ่าใช่ใช่ใช่พี่โอ้ประมาณนี้เลย
อันนี้เปลี่ยนแม็กก็คือถ้าร้านเปลี่ยนเปลี่ยนถูกเนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องเซ็นเซอร์ลมยาง
อ่าครับ อ่าครับผม
แต่ถ้าร้านเปลี่ยนไม่เป็นอาจจะต้องเข้าไปศูนย์ไปเช็คอีกที
อ่าพอไฟมันก็ต้องเด้งเนาะพี่เนาะโอเคประมาณนี้
ใช่ครับ นี่ประตูผมปรับอยู่ที่แปดสิบสอง
อ่าครับ ครับ
จะเอาให้มันสูงกว่านี้ก็ได้
ครับอ๋อสามารถเลือกได้
ใช่ครับ
โอเคประมาณนี้
นี่ก็ธนารถไม่มีอะไร
โอเคครับผม
แล้วจอต่อมาจอกลางตรงนี้
ครับ
พวกนี้จะเป็นพวก infotainment
ครับ
ก็พวกเป็นทัชสกรีนหมดเลยนะครับเป็นพวก
ครับ
Google Map
ครับ
อ่าเป็นพวกอ่าเพลงแล้วก็พวก
ครับ
Apple CarPlay Android
ครับ
โทรเข้าโทรออก
ครับ
อ่า
อืม
โอเคโดยที่ลูกคันนี้จะมีตัว เอ็ม จี ช่วยนะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูก็คืออ่า
อ่าครับ
Hello เอ็ม จี
สวัสดี ให้ฉันช่วยยังไง
อ่า นำทางไปบ้าน
โอเค ได้รับเส้นทางกลับบ้าน
เฮ้ยไวเหมือนกันนะเนี่ย
น่า ขึ้นมาเลยนะครับ
เออไวเหมือนกันนะเนี่ย
ไปไหนบอกได้หมดไม่ต้องต่อ
เออเฮ้ยดีอะโคตรดีเลยทุกคน
การควบคุมเปิดประตูเปิดอะไรได้เปิดเพลงช่วย control ได้หลายอย่างครับ
ครับ อืมโอเคโอเค
โอเค
ต่อไปอ่ะทุกคนผมมาถามเรื่องประกันให้แล้วกันเนาะพี่เน่ผมอยากรู้อ่ะ MG Cyberster รถสองสี่เก้าอ่ะราคารถเนาะค่าประกันแพงไหม
เอ่อที่เซลล์ตอนนี้ผมยังไม่รู้นะผมปีแรกแต่เห็นเซลล์บอกว่าปีต่อไปอยู่ประมาณ
อ่าอ่า
สี่หมื่น บาท
ก็ราคาก็อยู่ประมาณ
อ่าประมาณนี้นิดๆใช่ประมาณบีเอ็มครับแต่ไม่ถึงเทสลาเทสลาจะแพงกว่า
บี เอ็ม เนาะ ประมาณบี เอ็ม ไม่ถึงเทสลาอ่าเทสลาประมาณเจ็ดหมื่นนะ <laughs> เพื่อนนะ
ใช่อาจจะเพราะว่าเทสลา
แต่ว่า อ่าอ่า
เอ่ออะไหล่มันต้องสั่งนอกเข้ามา
อ่าครับ
อ่าใช่แต่ เอ็ม จี มีศูนย์ในบ้านเรา
อ่าครับ
อืม
และอย่างเรื่องการรับประกัน warranty อะไรอย่างเงี้ยพี่
โอ้ตัวรถนี่ดีมากรับประกันแบตเตอรี่นะครับที่คนกังวลกันแล้วก็พวกมอเตอร์พวกตัวชิ้นส่วนต่างๆของรถเนี่ยเขารับประกันให้ตลอดชีวิตเลย
ครับ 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 ก็คือตั้งแต่เราซื้อไปเลยอะเหรอพี่
ใช่ครับตั้งแต่เราซื้อรับประกันตลอดชีวิตเลย
อ๋อไม่ว่าจะอะไรที่มันเสียหายหรือว่ามันพังคือ เอ็ม จี เขาเปลี่ยนให้ฟรีหมดเลย
ใช่ชิ้นส่วนใหญ่ๆนะครับแต่พวกของเล็กๆเนี่ยก็อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยใช่แต่ว่าตัวหลักๆแค่นี้ก็พอใจแล้ว
ชิ้นส่วนใหญ่ๆค่าใช้จ่ายเพิ่มอ่าปกติ อ๋อพวกมอเตอร์คือตลอดการใช้งานเลย
ใช่แบตมอเตอร์สองอย่างนี้ตลอดใช้งานก็ขับไม่ต้องไปกลัวอะไรมันเลยครับ
โห โหใช้ยาวเลยเนาะพี่เนาะก็คือเหมือนเป็นลูกค้า
ใช้ยาวเลยครับ
V V วี ไอ พี เลยตัวพี่
อ่าใช่ซื้อรถคันนี้เราจะได้บัตร
ใช่ไหม
วี วี ไอ พี ของ เอ็ม จี ด้วย
อ๋อมันทำอะไรได้อะพี่
เวลาเราเข้าไปใช้ศูนย์บริการของเขาเขาจะดูแลเราเป็นพิเศษ
อ่า อ๋อ
เป็นดูแลเราก่อน service ก่อนมีการห้องรับรอง
อ๋อ
อ่าชาร์จไฟที่ศูนย์ เอ็ม จี ฟรีอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคเหมือนเป็นลูกค้ารายใหญ่อย่างนี้เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
เพราะรถมันก็แพงสุดในคลาสเขาแล้วถูกไหมพี่
ใช่ครับ
อ่ารถราคาสองล้านห้านั้นเพื่อนนะตัว mg Cyberster นะอ่ะเดี๋ยวไปลองวิ่งกันนิดนึงดีกว่าพี่พี่เน
ไปเลยครับอันนี้ยังติดอยู่ปะ
อ่ะ เดี๋ยวไปลองวิ่ง แล้วอย่างโหมดมันสามารถปรับตรงไหนมีกี่โหมดอะพี่
อ๋อ อ่าดูที่พวงมาลัยตรงนี้ได้เลยครับ
อ่าครับ
อ่าเคอร์นี่คือฝั่งนี้คือปรับ regen นะครับ
ครับ
คนที่เคยขับไฟฟ้าจะรู้ว่าเวลาผมขับเนี่ยผมจะเหยียบแค่คันเร่งอย่างเดียว
อ่าครับพี่
ถ้าเราปล่อยคันเร่งปุ๊บมันคือเบรกเลยเราแทบไม่ต้องใช้จังหวะกลับไปเหยียบเบรกเลย
อ๋อ
อ่าเรียกว่า one pedal
เอาเท้ายกออกจากคันเร่งคือรถมันก็จะชะลอยเลย
ใช่ถ้ารถ ใช่ถ้ารถเอ็มเอ่อไฟฟ้าระดับเอ่อแพงๆหน่อยจะมีหมดนี้หมดเทสลาก็มี
อืมอืม
ใช่ก็ค่อนข้างสะดวกครับแต่แรกๆขับอาจจะแบบไม่ชินนิดนึงแต่พอชินแล้วจะใช้งานง่ายมาก
ครับ อาจจะไม่ชินอาจจะไม่ชิน อ๋อโอเคโอเค โอ้โหแต่รถเขา นิ่งมากเลยเพื่อนนะเสียงเงียบมากเลยอะ เออ
นี่อาจจะมีเสียงล้อจากตัวหลังคานิดหน่อยเพราะหลังคาเป็นผ้า
อ่าครับ อืมตรงนี้ก็จะเป็นไฟส่องเพดานนั้นเพื่อนนะเป็นอาคันทาร่าดำ ตรงนี้นะ แล้วคันนี้มีจะแต่งอะไรไหมพี่เนอนาคต
เออต้องรอดูของแต่งก่อน
อ่าครับ
เพราะว่าตอนนี้ปัญหาคือมันยังไม่ค่อยมีของแต่งถ้าเดี๋ยวมีของแต่งออกมาเนี่ยก็อาจจะมีเพิ่มเติมนิดหน่อยครับ
อ่าครับ ครับผม
แต่ที่รออยู่อาจจะเป็นตัวไฟท้าย
ครับ
รอขึ้นเบ้าใหม่เลย
อ่าครับ ไฟท้ายน่าจะเป็นอะไรที่ขัดใจนะพี่เนาะแต่ก็หลายคนก็น่าจะเปลี่ยนกันแล้วเนาะพี่เนาะ
ใช่แต่หลายคนก็ชอบครับคนก็ชอบ
อ่าครับผม โอเคได้เลยประมาณนี้เพื่อนนะคลิปนี้พามารีวิวเจ้า Cyberster นะเพื่อนนะคันนี้พี่เนขับทุกวันเลยปะ
ขับทุกวันเลยครับขับ daily use เลยเป็นรถที่ขับสบายมาก
ขับทุกวันเลย อ่าครับผม
ประหยัดด้วย
ครับผม โอเค ประมาณนี้นะเพื่อนนะ เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย วันนี้อุตส่าห์มารีวิว mg Cyberster ให้ดูนะเพื่อนนะ ใครอยากจะแต่งตามก็ลองดู reference คันนี้ได้นะเพื่อนนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนผม บ๊ายบาย
Push the fucking pack off of the porch or break a pound down. Get the scrap if it happen to blow, it makes a round sound.